ห้ามปักห้ามปัก
เลขที่ออก ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง
โอ
ห้าศูนย์เจ็ด
้ เก้าสอง
สองเลขมา
สามเก้าสองฟังอีก
มา
ซื้อแต่สิบสอง
ครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
งวดวันที่สิบหกมิถุนายน
ยเมื่อยเลย
ถือมันเลยบ่ถือ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้ซื้อเหลียวบนน้ำพี่น้องเอ้ยไปเอาลงน้องซอน
เลขที่ออก
เอามันบาดมือเด้อ อันนี้ตัวลบเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สองคนบ่ <coughs> เออ เอาก่อน
แม่นบ่ตัวนั้นบ่
ที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คนกินก็กิน
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
คนรุ่นก็รุ่นทั้งนะ เนาะ ตั้งมุกตั้งใจ หายใจเข้า
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
หายใจออกพี่น้องเอ้ย
และจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
กำลังรุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่นิ่งติงไปใส่เด้อพี่น้องเด้อรุ่น เนาะหวยไทยมื้อนี้พี่น้องรัฐบาล ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ ว่าสิเป็นจังไดแน่พี่น้องเอ้ย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษา
อ๋อเอาน้องสอน สบายดี
สำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
กินตำเนาะ อ่ากินตำมีซื้อตำมีมาให้น้องมันกินพี่น้องกับตำ
โดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่
ทะเล เนาะระวังรอถ่า
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แผ่นอะลูซิ่งเนาะ
ดับเบิลยู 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 ดอท จีแอลโอดอทโออาร์ดอททีเอช
อ่าหรือว่าสังกะสีเพิ่นสิมาส่ง
และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์
จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
จี แอล โอ Call Center โทรศัพท์หมายเลข
อ่า
ศูนย์แปดเก้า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 
เอาพี่น้องเอ้ย
กดเก้า
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีกันเบิดสุผู้สุคน
ในวันและเวลาทำการ ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ใกล้ฮอดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เลขสองตัวล่างออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลาก
ศูนย์หกเนาะ เป็นจังไดเด้ป้าลุงเนาะน้องสอนเนาะ
งวดวันที่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถือเลข
ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชันเจ
ถือลอตเตอรี่กันอยู่บ่เนาะ
โอ Lottery Official
ถือกะส่งมาบอกน้องสอนหน่อยเด้
โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา
อ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
น้องสอนเคยซื้อเลขอยู่บ่ บ่เคยเนาะ
ลำดับต่อไปนะคะ
อืม
ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้
ตอนนี้กำลังลำเลียงพี่น้องเนาะลำเลียง
ได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อ่าเลข รางวัลที่หนึ่งเนาะเลขหกโต
พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเนาะ อ่า ระหว่างรอถ่าแผ่นรถซิ่งกับมาลุ้นหวยพี่น้อง
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
ลุ้นเลข
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
เอาวุ้นไปสร้างแล้วพี่น้องไอ้แผ่นอะโลซิ่งเนาะ
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ก็ เบิดไป
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
เจ็ดพันห้าพี่น้องเลยเนาะคือว่า
ได้หมายเลขสี่
เพียงพออยู่ซื้อแผ่นอะโลซิ่งพี่น้องเลยเนาะโอ้โหก็ใจจดใจจ่อย่านบ่พอเนาะ
รางวัลประจำหลักร้อย ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยดรรัฐวิทย์จิตสุจริตวงศ์
เงินหมื่นสองพี่น้องเลย ก็ยังเหลืออยู่
ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมาย
เอ่อ
สำนักการสอบสวนและนิติการ
สี่พันห้าบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
แม่นบ่เออแม่นละ ยังเหลืออยู่สี่พันห้า จะเอาไว้ซื้อไม้อีกพี่น้องไม้ อ่าไม้ค้างเทิงเนาะเพราะว่ายังมันเป็นดอกเนาะน้องซ้อนเนาะที่มันพ่นหัวใส่เนาะ
โดย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
โดย
อืม
ร้อยนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
นี่แหละเราก็ไว้เทื่อมันเรือมากก็ไว้นี่แหละพี่น้อง
หมายเลขสาม
บันไดน้องซ้อนเพิ่นนี่แหละ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกรณภพมั่นวิเชียร
บันไดก็บ่มีห้าวจับเนาะ อืม เอาพี่น้องเอ้ย
รองผู้บังคับการกองวินัย
รอถ่ากันก่อน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ท่านนี้ก็บ่ยอมกินตำเลยพี่น้องเอ้ย ทางลุงจันทร์นี่ก็ได้
เพิ่นเมารถ
อ่า อ่ากำลังรุ่นพี่น้องเอ้ย รุ่น อ่ารุ่นจากคือ เรียกลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อได้รถล่างใหม่นำหมู่แน่เพิ่นว่ารถก็เก่าแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ซื้อใหม่ก็
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ขายเก่าก็ยันบ่มีเงินซื้อใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนกระทรวงการคลัง
อ่า บ่มีเงินเติมแล้วว่ะ ก็เลยอยาก ภาวนาให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่ท้อนพี่น้องเอ้ย
คุณศิครินทร์ลิพิสารกุล นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
เอารุ่นอย่างเดียวบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
บ่ยอมยืนติงไปไสเพิ่นว่าเป็นเป็นวิธี แก้เคล็ดว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่าเป็นสูตรของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นเพิ่นนอนหลับได้พี่น้องเอ้ยเนาะหลับตาสิงๆ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
ใช้ฮอดฮอดขั้นตอนได้แล้วใกล้แล้วบ่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาใกล้แล้วยังอีกหกนาที
ได้หมายเลขห้า
กำลังลำเลียงพี่น้องเอ้ย
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
อืม
อีกสิบหกนาที
คุณอนุมาศรีแสงพยาบาล
ฮะ
สิบหกนาทีบ่
ผู้ชำนาญการพิเศษ
บ่หกนาที
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ใกล้แล้ว เอาถ่ายรุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อเอา เฮงๆรวยๆขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทางผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ท่านน้องสอนเนาะสดสวยท่านน้องสอนเข้ามาก็ขอให้ถูกเลข
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ถูกเบอร์ เนาะ ถูกลอตเตอรี่เด้อ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
หกล้านบาทเนาะ
ได้
อืม
หมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
เนาะรอถามกันจักหน่อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้แทนสำนักงานต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ขอให้ เอฟ ซีถึกเลขเด้อ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฮึบ หาปักหาปัก
เลขที่ออก ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง
โอ
ห้าศูนย์
้ เก้า
เก้า
เจ็ด
สอง
สองเลขมา
สามเก้าสองฟังอีก
มา
ซื้อแต่สิบสอง
ครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
งวดวันที่สิบหกมิถุนายน
ยเมื่อยเลย
ถือว่าเลยมือ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้ซื้อเรียกบนน้ำพี่น้องเอ้ย
เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง
โอ้ย
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
ซื้อเบิดหมด
ซื้อเลขมา
มีรางวัลข้างเคียง
น้ำ
ออกเลขมาพี่น้องเอ้ย
รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เอ้ยเออ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
โอ
ตาย
้
ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าหนึ่ง
ถือเลขบ่ได้เงิน
ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าหนึ่ง
เมื่อยเด้เนาะ ถือชับ
บ่ได้เงิน
และห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสาม
โอ้
ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสาม
คอยซื้อแต่สามเก้าพี่ สองเนี่ยมายังเห็นเนาะ คอยซื้อแต่สามเก้า
สำหรับผล
อืมซื้อ
สองมาขัดขวาง
รางวัล
ซื้อแต่หนึ่งสอง
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
ถ้ามีสองเนี่ยคอยถือได้เนี่ย
อืม
ซึ่งมา
คอยซื้อ
ถือ
จากผลรางวัล
สามเก้า
เบิดเลยบ่ถือ
ที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่ง
บ่ได้เงิน
ทาง
รัฐบาลหกหลัก
ลุงจันทร์พี่น้องก็ซื้อเลขบ่เบิดน้ำพี่น้องเนาะ
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ซื้อเลข
มีดังต่อไปนี้ค่ะ
เลขล่างนี่สลาว
รางวัลสองตรงนะคะจำนวนหกหมายเลขได้แก่หมายเลข
สองตัวล่างนี่ศูนย์หกนี่แม่นเลขเสือ แต่ลุงจันทร์ซื้ออยู่เลขเสือ
สามเก้าสอง สามเก้าสอง
แต่ซื้อแต่สี่หก
มีเงินรางวัลสามพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ศูนย์หกบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าซื้อเบิดน้ำเลขเสือนี่สิถือ
รางวัลสามสลับหลักมีห้าหมายเลขนะคะได้แก่
เลขมาคือกันนี่
เนาะ
หมายเลข
ซื้อ
สองสามเก้า สองสามเก้า
อ้าว
หมายเลขสองเก้าสาม สองเก้าสาม
สิบสองก็ซื้อห้าสองห้าสองบ่ซื้อ
หมายเลขสามสองเก้า
เมื่อยน้ำเด
สามสอง้เก้า หมายเลขเก้า
ยังไงนี่เนาะ
สองกับแปดหก
สองสาม เก้าสองสาม
โอ้
และหมายเลขเก้าสามสองเก้าสามสอง
ตายแล้วอันนี้ ถ้าว่า โอ้เนาะ
มีเงินรางวัล
ถือหมดเลยนี่
เอาสองบัดน้ำนี่มัน
เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ รางวัลสองตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลขได้แก่หมายเลข
ถึงบนทางล่างเลยเนาะ โอ้ พอพี่น้องกันเนาะ
พอ เก้าสองเลขมาก
เบิดแห้ง เบิดแห้งขี้ยำระบาดนี่ แค่นี้ได้กินตำแล้วก่อนเนาะ
พันคิวอยู่
ว่าสั่นกินบ่ลงอีกเนาะ
<laughs>
กินบ่ลงแล้วบาทนี่ ตัวเก้าสองมันออกเลขสามตัวไปยังตัวเก้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาถือเลขถือเบอร์กันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลขหยังออกสามตัว
สามเก้าสอง
ถึกเหล็กถึกหวยแล้วมันตัวเขานั่งซิวดูดควันแล้วมันตัวเขา
โอ
<laughs> โอ้ยจังสิคิดหยัง
้ย เนาะ
หาให้แต่เวียกตัวเองกันแล้วใช้เลขเอาไว้กินต้มหมี่เอาไว้นี่
อ่าโก
ดูดนี่สบายนี่
เออ
อืม
แม่นความลาวพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เออ
ใส่ยังเหล็กนี่ใส่เต็มเต็มนี่
แซ่บ อ่า อ่า
อืมอืม
เออ เอา
อ่าโก
หาโก้ย เย็นสดชื่น
โอ้ตายตายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสาพี่น้องรอถ่าแผ่นอารมณ์สิ่งก่อนเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเอาบุญสั่งสีแดงไว้ถือใจน้องสอนหรือบ่ สีแดงไงน้องสอน โอเคอยู่เนาะ
แดงแทงยัง
อืม
อืม เอาพี่น้องเอ้ยรอถ่ารอชมนำกันเนาะ
ลุงชัด สีแดงแทงยังไง
เปิดไป เจ็ดพันห้า
กลองว่า
ใส่มามึงอยู่กินบาทนี่
อืมเอา
ปูตัวนั้น
เอา
อืม
ตำทะเลเนี่ยเอากิน เมื่อกี้เพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ยรอรุ่นทาเลข
อืม
ออกจังสิกินเพิ่นว่า
บ่แซ่บบาทนี่
บ่แซ่บบาดแฮงบ่แซ่บกว่าเก่าบาดพี่น้องเอ้ย
มือมันคอมันเป็นขี้เงินมือซ้ำบาทนี่
อืม
ถึกเลขว่ากินมาแซ่บอีก
อ่า โอ้ตาเจ็บใจมลาวอยู่เนาะ ซื้อเหลียวบนน้ำ โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดถือ เอฟซีท่านใดถือคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันกันอยู่บ่วันนี้เนาะ
อเมน อเมนกะ
อ่า
ใช่อย่างเล็กอเมนซื้อ เครื่องกินสบายดีกว่า
อืม ดีแล้วน้องเอ้ยบ่ซื้อ
ใส่ก็มันบ่ถึงเนาะ
แม่นบ่ต้องซื้อก็อย่า หาเงินไปซื้อ อ่ามาม่าต้มดีกว่าเนาะ เอามื้อแลงกินไข่กับต้มมาม่าได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเครอถ่าแผ่นอลูซิ่งกับน้องสอนเนาะ
โดย
เลย เอา ตัดภาพออกมาบัตรที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากรุ่นหวยรวยเบอร์ <laughs> บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ยเอาเนาะเสียงโชคกะบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอ อ่าเสียงโศกทางด้านโศกทางลาบนี่บ่ค่อยปานใดบ่บนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่สู่เฮาสู่ซนสู่เวียกสู่งาน ยังสิได้เงินกว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาตอนนี้สังกะสีหรือว่าแผ่นอะโลชิงเนาะมาฮอด อ่าเฮือนน้องซ้อนแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิให้ทาง เพิ่นเอาขึ้นไปตะลุมตารางพุ่นแหละเนาะ มาเลยมาเลย ใช่ใช่ ไปตารางเนาะ เลยมาเลย มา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  ปึ๊บโอ้มาไวไปได้พี่น้องเอ้ยมาเนาะ นี่เข้าตารางไงเด้อ มาแล้วสีแดงแท่งใจของน้องสอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักขนาดสีแดงเพิ่นนี่เนาะ อ่าโอ้แผ่นเรียบเพิ่นเอามานำอยู่บ่เนาะเออเอามาอยู่ แผ่นเรียบบอนที่จะ อ่า แอมบอนที่มันพระเขามองเฮือนเพื่อนน้องสอนเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ พอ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  มันบ่วิดสังกะสีมันสิหัก เออ อย่ามันถึงกขามนะ <laughs> ได้แล้วซ้ำเนี่ยเนาะ
ยันติด
โดยมันตีกขาม
ถอกออกก็ได้
อืม ไปเอาลงน้องซอน เอามันบาดมือเด้อ
โดย
อันนี้ตัวลบเทิงพี่น้องเลยเนาะ อ่า สองคนป่ะ คอยคอยดึงเลื่อนบาดมือเด้อ
เอาไว้นี่เลยก็ได้
ฮะไปลุ่มนี่ป่ะ
เออเอาไว้บน
ต้องหาแนวห้องก่อนได้เนาะ
โดย เอาไว้บนปงก็ได้ปง โอ้ยละ
ตรงนี้ละ เอาเอาใหม่ยังมาห้องก่อนน้องซอนเอ้ย เอาไว้นี่บ่ไว้ในตารางบ่
ได้ละบ่ได้ไว้ก็ยัง
เอาแบบเวลาเพิ่นมางลงเนาะมันสิเกะกะได้ เวลาเพิ่นมางสังกะสีมาเพิ่นสิถิ่มลงนี่ได้
ดูเอาไว้
เอาไว้ตารางพุ่นละ แต่ภาพนึงเด้อหายังห้องก่อน เอาไม้มาห้องก่อน มาห้องสองอัน เออมันโดนพื้นเจ้าก็ได้ มาสองอัน ฮะโดนพื้นเจ้าก็ได้มันยากโหดป่ะ <coughs> เออ เอาก่อนก่อน เอามาอีกอันหนึ่ง โดนพื้นโดนพื้น เพราะว่าสิป้านี่เพิ่นมากสังกะสีลงมามื้ออื่นมันสิเกะกะเด้เนาะก็ต้องไว้ในไปแล้ว เออนี่แหละ เด้อเด้อเด้อตะปู โอเค นั่นแหละ วางเลย เออ มีมีหาอย่างพี่น้องเพอเพื่อนน้องซอยมีแซก บอลคอนดอกคอนไดขึ้นไปอีกเนาะ อืม เออ อืม นี่ตัวยาว
แม่นบ่ตัวนั้นบ่
เอาโดนเพื่อนออก <laughs> ขอเดินบาดตีนนะ ฮะ ห้าเมตรห้าสิบ แม่น เขาสิลบอ่าข้างๆตัวนั้นพอดี แปะแซงข้าง บ่โตข้างๆบ่ตอนพระเขาเอื้อน คืนนี้มาไว้เนาะรีบเรียกบ่ร้ายบ่ <laughs> โดยโดย อ่า
มึงเอาไม้บ่
ปึ๊บเฮ้ยนั่นนั่นค่อยค่อยบาดบ่ โอ้ยคอยได้ไอ้เอ้ย เสียวได้เนาะ
ข้าวและนายเอ้ย
อ่า
นายคนไหม
อืม คักบ่สีนี่
ครับ
สีเดียวกันกับเฮือนครัวเลยเนาะ
อืม
อืม
สำคัญบ่ใหญ่ สำคัญ
ใหญ่สำคัญแต่ว่าความยาวบ่สำคัญ
อืม
มันสิมีโต สามเมตรหกแล้วก็ สองอ่าสามเมตรสี่สิบแล้วก็สองเมตรแล้วก็เมตรเก้าสิบ อืม
คือว่าซ้ำกันหลังคานี่ซ้ำเม็ดคือกันยาว
เต็ม สามเมตรสี่สิบ
สังกะสีนั่นซ้ำกันนั่นบ่
อืม บ่เราวัดเบิ่งแล้วบ่สำคัญมัน ตัวตัวยาวกว่ายี่สิบเซนก็มี ข้างนี้สามเมตรสี่สิบข้างหน้าสามเมตรหกสิบ
อืม
อืม โอเค เรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เลย <laughs> โอนให้เพิ่นอยู่อันนั้นแหละ ครบเนาะตะปูหกโลเนาะ โอเคขอบใจหลายเด้อ โดยโดยโดย ตะปูหกโล ปูนี่ไว้อยู่ข้างในพุ่นละ
จะมาเอา
อืมจนนั้นก็เคยจะได้
ครั้งนึง
ฮะ
ครั้งนึง
เนาะ
อืม
มันจะนับรวมเนาะ
อืม
นับรวมเลย นับเบิ่งเบิ่ง ถือเบิ่ง สิบ สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบสิบสี่สิบหกเฮ้ยสิบสิบสี่สิบเอ็ด สิบสองสิบห้า สิบห้าแผ่น นับได้ป่ะ
สิบห้าแผ่นนี่
แม่น สิบห้าแผ่น
สี่สี่หก สิบสอง สิบแปด
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
แปดคูณกับหก หกหกสองสี่แผ่น
ฮะ
หกหกสองสี่แผ่นสองสี่บน
ประมาณนี่ สิบนี่
เออ
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เออ ประมาณสี่สิบสี่นะ
บ่ตัวที
อ๋อ
ตัวไอนะหนึ่ง เป็นสี่แผ่น
อืม
สามเมตรสามเมตร
นี่สิบหกสิบเอ็ด
อ๋อเลขหนึ่งเลขสี่เลขสิบ เลขหนึ่งเลขสาม ตัวนี้เป็นตัวตัวไอ เป็นสัญลักษณ์ของคน อืม สิบสิบสี่สิบห้าสิบหก สี่ สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
เก้าแผ่น
สิบเก้าแผ่น
อืม นี่สินับได้บ่เนี่ยนับเบิ่งเบิ่ง
นับมันก่อน
มีแผ่นสั้นแผ่นหยัง
สอง อืม
มาไม่ห้องก่อนนะหนัก
ห้า
ได้บ่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วบ่
อืม สิบเอ็ด ครบ
สิบเก้าเนาะ โอเครู้เรื่อง
แล้วก็
ตัวไหนตัวลบ
ตัวรถ
สองแผ่น
สองพันสิบเอ็ดพอดีสามเอ็ด
อ่า ตัวนั้นลบตัวเทิงเด้
โดย
แปดเมตร แต่ว่ามันตัดเอาสี่เด้มันสีเหยียบลบจนมันยาวโพดเด้ต้องตัดเอาครึ่งหนึ่ง เรียบร้อยเนาะ
โดย
อืม เตรียมอื่น ทอดเศร้าเด้อ ตื่นมาแล้วให้พอเจ้า
ครบเลยอยู่ทางพ้นนะทางนี้นะ
แม่น
ตัวนี้นะ
นั่น
ครบเลย
ครบหมดเลย เบิดหลังเฮือนเจ้าอีกแล้ว
คิดว่าใช่แต่ครั้งหนึ่งก่อน
บอกแล้ว สั่งมาเบิดบาทเดียว
อืม
แต่ว่าสร้างประเทศ เบิดเลย
โดย
มืออื่นคือสิแล้วอยู่
แล้วดอกมางแต่เสาหน่อยเดียวนี่
อืม
แต่ใช้แต่หลังคาก็โว้คันเฮ็ดทางว่าไทยมันช้า
อืม
คือแบบมา
มีแต่ว่ามื้ออื่นน่ะภาวนาบ่ให้ฝนตกก็พอ เนาะ
บ่ว่าตกดอก
บ่ตกเนาะโทรบอกเพิ่นแล้วบ่
เออ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเอาดีมุกดีใจนำมันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแผ่นอะโลชิ่งเนาะสีแดงแทงใจของน้องสอนมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีแต่มื้ออื่นให้สร้างคนมามุงแล้วก็เช็คเบิ่งไม้ ตัวใดไม้ตัวใดโอเคก็ ปาไว้ก่อนเนาะตัวใดมันบ่โอเคมันผุมันพังก็ จังซื้อใหม่มาเติม
<laughs> โดย
เพราะว่างบยังบ่บุญยังเหลืออยู่ อ่า สี่พันห้าร้อย พี่น้องเนาะ หลังจากหักค่าสร้าง แปดพัน เนาะ อืม เอ่อ หมื่นสอง ลบ เจ็ดพันห้าร้อย เหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย ซื้อแผ่นอะลูซิ่งไปนี่เบิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย อ่า เนาะเนาะโอเค <laughs> เป็นจังไดใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิคนหมู่หัวใส่ละบาดนี้เนาะ
โดย
มีแต่มื้อเช้ามาให้พ่อเจ้าบอกครอบเด้อ
โดย
บอกครอบทาง เรือนทางซานเนาะ
โดย
ที่ความเชื่อของเจ้าหั่นแหละพี่น้องเนาะ ขอบที่ขอบสร้างเยือนอยู่ซาน อยู่เย็นเป็นสุขหมอยแตกหมอยตื่นและมื้ออื่นมาอังคารเสียงดังแน่น้องเนาะ
โดย
อ่า เอาเอาพี่น้องเอ้ย มาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนาะ หาสันน้องสอนเนาะมีแต่ ฝากขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจเนาะทางแม่เพิ่นเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อแม่ใจดี
แม่ที่เพิ่นที่ซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าหั่นแหละ
โดยแม่ใจดี
อ่า แม่แม่ใจดี
ขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อสังสีซื้อหยัง
เลย
กับแม่ใจดีทุกคนก็ขอบใจหลายๆเด้อ
เลย
ที่มาคอมเมนต์มาเบิ่งแยงข่อยนี้
เลย
มีหยัง ก็ขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าเคยได้ความไข้อย่าเคยมี
โดย โดย
ขอให้มีสิ่งดีๆมาตอบแทน นำทุกคน
โดย
นำแม่ทุกคน
โดย
กับ เอฟ ซี ทุกคนก็คือกัน
โดย
ที่มากดติดตามตลอดก็ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
โดยโดยโดย
สาธุ
สาธุสาธุเอามีแต่มื้ออื่นจังว่ากันเนาะ
โดย
เอาเอาโอเคซะเนาะ ไปสักโอเคพี่น้องกันเนาะก็มีแต่สมมติเบิ่งไม้ทางนี้ก่อน ไม้แป้นลมพี่น้องมีอยู่หก อ่าอ่าหกแผ่นเนาะ หกแผ่นมีแต่ว่าให้สร้างเพิ่นกบให้ยังไงจะได้จักหน่อย เนาะ อ่าไม้มันมีอยู่พี่น้องเนาะก็อยากให้ต้องยับประหยัดงบลงเติมเนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะมีแต่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นจังค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ จังได้ทางมาบนเองเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ขอบมุกขอบใจพี่น้องเนาะทางแม่ใจดีเนาะเพิ่นก็สุดซอยทางขอบ ขอบคุณน้องสอนหรือว่าน้องสอนโดยมาตลอดเนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงผลบุญที่แม่เฮ็ดมา ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่เด้อเนาะจงอยู่ดีมีแฮงให้สุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ พอมันมีหลาย อ่าแซกแน่พี่น้องท่านเองแน่เนาะ เอ๊ะ มันผุพังบ่ได้แป้นเรากับพี่น้องมันต้องเปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่า เอาเอาพี่น้องเอ้ย อ่า ไปจากคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามามาชม เป็นกำลังใจกับบ่าวบุญสารวันตลอดมาเนาะ ไปลาก่อนพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขทุกคนเด้อ